ครับ สวัสดีครับ ผมนายสาธิตคำชมภู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาขาม ตรงจุดนี้เองนะครับ ทางโรงเรียนบ้านผาขามได้กำหนดรูปแบบการบริหารของการจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านผาขาม ก็คือในเรื่องของ ทรี Plus Model นะครับ ทรี Plus Model ซึ่งจุดนี้นะครับเป้าหมายหลักใจความสำคัญของเรื่องของ ทรี Plus Model นะก็คือในเรื่องของตัว T นะครับซึ่งมาจากคำว่า Teamwork ตัว H มาจากคำว่า Happiness ก็คือในเรื่องของการมุ่งมั่นพัฒนาและก็ความใส่ใจและมีความสุขในการทำงาน ตัว R ก็คือ Responsible ก็คือในเรื่องของความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมาย ตัว E ตัวแรกก็คือ Empower นะครับ ก็คือทำงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถเต็มที่เต็มเวลา และอันสุดท้าย E ก็คือ Evaluation ก็คือการพัฒนาปรับปรุงประเมินผลนะครับ ซึ่งจุดนี้เองนะครับที่จะเกิดขึ้น ทรี Plus Model นี้นะครับ เป้าหมายของ ทรี Plus Model ก็คือในเรื่องของคุณวุฒิ คุณธรรม และคุณภาพ คำว่าคุณภาพนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นจากคนที่ทำงานแล้วมีคุณภาพได้จะต้องเกิดขึ้นจากบุคลากรที่มีคุณภาพของโรงเรียน ดังนั้นการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกของโรงเรียนบ้านผาขามก็จำเป็นที่จะต้องให้สอดคล้องกับคุณภาพของนักเรียนในลำดับต่อไป